วันนี้เลิกงานนะคะ ได้มีโอกาสมาไหว้พระที่วัดหุบบอนนะคะ นี่มีท้าวพระเวสสุวรรณให้ขอพรด้วยนะคะ ไปดูบรรยากาศด้านในวัดกันค่ะ บรรยากาศดีตอนอันนี้เรามาช่วง5 โมงกว่าๆนะคะ ก็คือจะเย็นแล้ว พระอาทิตย์ตกพอดีเลย อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ด้านในนะคะ มีกองเงินกองทอง มีทรัพย์สมบัติ สวยมากเลยค่ะ คือเราเดินเข้ามาเนี่ยเราขนลุกซู่เลยนะทุกคน บรรยากาศข้างในนี่เงียบสงัด บรรยากาศดีมากค่ะ พอเราลอดอุโมงค์นะคะ นี่ อันนี้มีลูกศรให้เราเดินวนนะคะ พอเราลอดอุโมงค์เสร็จก็จะมีพระด้านในให้เราได้ทำบุญประจำวันเกิดนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆวัดค่ะทุกคน สวยงามมากเลย สงบ มีที่ให้ถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากค่ะ มีภาพที่เราถ่ายไว้ได้นะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศตอนเย็นอากาศดีมากค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาไหว้พระที่วัดหุบบอนอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้นะคะ ฝากกดใจกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ